มึงทำกับกูกูทนได้ แต่มึงทำกับน้องสาวกู มึงไม่สมควรจะมีชีวิตอยู่เป็นคน เพราะมึงไม่ใช่ลูกผู้ชาย มึงไม่หน้าตัวเมีย
ทุกสิ่งทุกอย่างมันคือความจำเป็น ถ้ามึงไม่เข้าใจกู ก็เอาชีวิตกูคุณพอไหม
ทหารวีรขนครทุกคน ฆ่ามัน ไปฆ่ามัน
แกปลาซิวเหลือเกิน
แม่จริงตามกูมา ตามมา
ตามมันไป
กูตามแน่
ถ้าผมมึงแน่จริง
ตามกูมา
ไอ้จักรพรรดิกูจะเป็นคนพิพากษาเองไงไอ้คนทองอย่าไป นั่นคือลุงพัง
ฝ่าบาท ขอพระทัยพระเจ้าค่ะ
ตามมันไป
อ้าวโถ่ไปบ้าง ไอ้จักรพรรดิ
มึงชื่อว่าสุริยะ
กูยอดขุนพลสุริยา จะมาแก้แค้นให้กับมึงมา
ถ้ามึงแน่จริงสุริยา มึงตามกูเลย
เออไอ้สุริยะไป มันคือลุงพัง กลับมาเถอะพี่
พระเจ้าค่ะ
สองครั้งสองคราว แต่ใหญ่เล่า พวกมึงถึงไม่ตามกูมา
ไอ้จักรพรรดิพนมไพร มึงมองแผ่นดินปัญจรา เป็นแผ่นดินที่น่าโง่ แต่มึงน่ะคือสัตว์หน้าโง่ณเมืองหน้าคือหลุมพราง เมื่อคิดกูไม่รู้เลย
ที่ความลับกูรู้อะไร
ฟาบาทมึงรู้ได้ไงพี่ค่ะ
มีการเข้าข่าวมาบอกหมดแล้ว
ไอ้ศักดา ไอ้ผาเมือง หรือมึงไอ้สิงห์ดันทรยศกู
ไม่ใช่นะพี่ค่ะฟาบาท
วันนี้คือวันสุดท้ายของมึง ที่พวกมึงนั้น คิดสร้างความชั่ว เห็นคนเป็นผักป่าไอ้จักรพรรดิพนมไพร มึงกับกูเจอกัน
เอาสิวะ ในเมื่อแผนการกูใช้ไม่ได้ กูก็ขอสู้กับพวกมึงซึ่งซึ่งหน้า ชีวิตแลกด้วยชีวิต
ตามมันไป
ไป